มาเด้อจ้ะพี่น้อง แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม แกงป่าใส่ใบกะเพราแดง ไก่เหนียวค่ะ ซึ่งแม่ตู้จะขอเอิ้นว่าไดโนเสาร์ เดี๋ยวไปกินกันเลยจ้ะ จ้าทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้แม่ตู้อยากกินแกงหน่อไม้ส้มคักๆ แล้วก็แม่ตู้จะแกงใส่ไดโนเสาร์นะคะ กะไก่เหนียวเฮานี่แหละ แต่ว่าแม่ตู้เอิ้นว่าไดโนเสาร์ เดี๋ยวมาเบิ่งส่วนผสมกันเลยค่ะ มาเบิ่งข้างล่าง โอ้ บ่ต้องเบิ่งดอก เดี๋ยวไปแกงเลยดีกว่า เวิ้นเว้อรำคาญ <laughs> นี่คือไก่เหนียวเด้อค่ะทุกคน คือไก่เหนียว หม้อแม่ตู้กะไหม้แหน่จักหน่อย แต่ว่ามันอยู่นำแม่ตู้มาโดนแล้ว บ่เป็นหยัง ขัดมาเรียบร้อย นี่เลยค่ะ มันเป็นไก่เหนียว เพราะฉะนั้นแม่ตู้ก็ขอคั่วก่อนเนาะค่ะ คั่วให้หนังมันตึงก่อนจักหน่อย หยอดน้ำจักหน่อย ให้หนังมันตึง บ่เป็นหยังดอก แม่ตู้สามารถยำมันได้ หันกล้องคักๆ เบิ่งดู คั่วแค่หนังตึงเด้อค่ะพี่น้องเอ๋ย ปล่อยไว้เลย หนังมันเริ่มตึงแล้วจ้ะทุกคน พอตึงๆ ก็พอแล้ว เฮาก็มาใส่ไอ้เครื่องแกงนะคะ แม่ตู้ว่าสูตรบ่ต้องบอกอันดอก เพราะว่าทุกคนก็ฮู้อยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่ามื้อนี้แม่ตู้อยากกิน อันนี้คือเครื่องแกงเนี่ย เครื่องแกง เฮ็ดแบบบ้านๆ สบายๆ ไม่ต้องมากพิธี คั่วใส่นำกันเลยจ้ะ มื้อนี้ลูกทุ่งคัก <laughs> แกงแบบลูกทุ่งเลย เสียดายไม่มียี่หร่า แต่บ่เป็นหยัง บอกแล้วว่า โอ้ย ฮ้อน บักอย่างฮ้อนเลยพี่น้องเอ๋ย เฮามีหยังเฮาก็ใส่ลงไปโลดจ้ะ ว่าแต่แซ่บ ไว้จักคราวเด้อค่ะ ไว้จักคราว หลังจากนั้นเฮาก็เอาหน่อไม้ส้มลงไปคั่วนำเลยจ้ะ หน่อไม้ส้มแม่ตู้บ่ต้องตัดนะคะ ชอบใหญ่ๆ ค่ะ จ้า ปล่อยเลย เดี๋ยวใส่น้ำ หม้อตัวนี้ฮ้อนดีขนาดฮ้อน ใส่น้ำเด้อพี่น้อง แกงหน่อส้ม ต้มเคี่ยวไปเลยจ้ะให้ไก่มันเปื่อยไก่มันเหนียวนะบ่ต้องเปื่อยแห้งดอกค่ะ เพราะว่าสมัครใจจะกินแบบนี้อยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเราต้มไว้นะคะ ปล่อยไว้เลยจ้ะ จ้าทุกคนไก่เฮาก็สุกพอดีแล้วนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็ใส่ผักค่ะ ใบมะกรูดกับบักพริกชี้ฟ้านะคะบักพริกอันนี้มันบ่เผ็ดจะใส่ลงไปเลย แล้วก็ นี่กะเพราแดงซื้อเอาอยู่นี่แหละพี่น้อง ปิดไฟเลยค่ะ ส้มๆเข้มๆด้วยพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ลูกทุ่งคักๆ <laughs> บ้านเฮาคักๆหอมไป3บ้านเลยเดี๋ยวมาตักเสิร์ฟจ้า หอมมากเลยพี่น้องเอ้ย ไก่เฮาใส่ไปทั้งกระดูกเลยแซ่บดี สิได้หั่น เรียบร้อยค่ะทุกคนน่ากินไหมหอมมาก นี่จ้า หอมมากค่ะหอมมาก จ้าทุกคนตอนนี้แกงหน่อไม้ส้มแกงไก่เหนียวใส่หน่อไม้ส้ม หรือแม่ตู้เอิ้นว่าแกงไดโนเสาร์ใส่หน่อไม้ส้ม พร้อมที่จะกินแล้วค่ะนี่ตาแซ่บตาแซ่บมาเบิ่งนี่ นี่พี่น้อง ตาแซ่บตาแซ่บ มาเด้อค่ะมาเด้อ นักหน่อไม้ก่อน บ่ได้เฮ็ดโดนหรอพี่น้อง ไก่เหนียว ถึงเฮายำบ่ไหวเฮาก็ต้มเอาน้ำมันก็แซ่บพี่น้อง น้ำไก่เหนียวนั่น แปะตาย มาเด้อจ้ะ กินแบบสบาย กินแบบสบายสบาย ไก่บ่เน้น อยากได้รสชาติของมันนะ แม่ตู้ก็เลยเอาทั้งกระดูกใส่ลงไปเลย แต่ว่ามันแกงน้ำมันออก มันก็แซ่บเนาะ เพราะว่าอันนี้มันคือว่าไก่ที่เพิ่นเอามาเฮ็ดซุปนะ ความมันมันก็จะมีเยอะกว่าไก่ธรรมดา แล้วสิว่าผู้ลางคนอันยำยาก แต่ว่ามันแซ่บพี่น้อง มันแซ่บแฮง ใส่ใบกะเพราแดงลงไปอะ เฮ็ดให้รสชาติเจ้มจ้นขึ้นมาอีกเด้อพี่น้อง บักพริกก็ใส่เอาสีมันซื่อ พริกตัวนี้มันก็บ่เผ็ดแฮงดอกจ้ะ พริกชี้ฟ้า โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ตู้ก็สินำไปหาเบิดสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ เกี่ยวข้าวก็ตกหน้าคือเก่าแล้วเนาะ แม่ตู้ไปหาหมู่หาพวกนี่ จบคลิปแน่นอน ถ้าบ่จบก็จะบอกไว้ ไปต่อมื้อหลัง เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่ ลาไปกับถ้วยนี่ แกงหน่อไม้ส้มเฮานี่ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่จ้ะ มื้อนี้วันเสาร์นะคะ เสาร์ที่ 12 เดือนมิถุนา ตอนแลง เดี๋ยวจั่งมาเจอกันใหม่มื้อหน้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่ตู้ก็สิไปซอยไทพี่ไทน้องเกี่ยวข้าวคือเก่าแหละเนาะ